อังกฤษพิชิตอัลเบเนีย ส่วนไทยยังเคลียร์ไม่มีปัญหา และฟุตบอลคู่อื่น ทั้งบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปและอเมริกาใต้ ไปดูกันในผลบอลเมื่อคืนนี้ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมครับ มาเริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่คู่แรกครับทางฝั่งของอังกฤษสามารถชนะอัลเบเนียมา สองต่อศูนย์ จากการทำประตูของทางไมลูอิสเกลลี่ดาวรุ่งจากอาร์เซนอลครับและก็แฮร์รี่เคนคู่ต่อไปเป็นโปแลนด์ครับชนะทางลิทัวเนีย หนึ่งต่อศูนย์ จากการทำประตูของทางโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้โรมาเนียครับเปิดบ้านแพ้กับทางบอสเนียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งมาลตาแพ้กับฟินแลนด์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งอันดอร่าแพ้ทางลัตเวียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งไซปรัสเปิดบ้านชนะทางซานมาริโนไปสองประตูต่อศูนย์ และไปต่อกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันบ้างครับโดยจะเริ่มกันที่การแข่งขันที่เพิ่งจบไปล่าสุดครับที่ทางอุรุกวัยเปิดบ้านแพ้อาร์เจนตินาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากการทำประตูของทางเตียโกอัลมาดาขณะที่คู่ที่ลงแข่งไปเมื่อวานครับอย่างบราซิลและก็โคลัมเบียนั้นเป็นบราซิลที่ชนะมาสองประตูต่อหนึ่งโดยที่ทางบราซิลครับได้ประตูจากลาฟินยาในลูกจุดโทษและก็วินิซิอุสจูเนียร์ในนาทีที่ เก้าสิบบวกเก้า ส่วนโคลัมเบียนั้นได้ประตูตีไข่แตกจากทางลุยส์ดิอาซ ปารากวัยชนะทางชิลีหนึ่งต่อศูนย์เปรูชนะทางโบลิเวียสามประตูต่อหนึ่ง และเอกวาดอร์ครับชนะทางเวเนซุเอลาไปสองประตูต่อหนึ่งซึ่งตารางคะแนนนะตอนนี้ทางฝั่งของอาร์เจนตินาครับยังหลังอยู่อันดับที่หนึ่งมียี่สิบแปดคะแนนเอกวาดอร์อยู่อันดับที่สองมียี่สิบสองคะแนนอันดับที่สามเป็นบราซิลครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนอันดับที่สี่ตามมาติดๆเป็นทางอุรุกวัยที่มีอยู่ยี่สิบคะแนนอันดับที่ห้าเป็นปารากวัยครับมีอยู่ยี่สิบคะแนนเท่ากันและอันดับที่หกเป็นโคลัมเบียมีอยู่สิบเก้าคะแนน และมาส่งท้ายที่ผลการแข่งขันกระชับมิตรทีมชาติเมื่อคืนครับที่ทางทีมชาติไทยนั้นเปิดราชมังพบกับอัฟกานิสถานและชนะมาสองต่อศูนย์จากการทำสองประตูของทางแพทริกกูสตัฟสันสิงคโปร์ครับเปิดบ้านแพ้ทางเนปาลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนเกมกระชับมิตรทางฝั่งยุโรปครับทางไอร์แลนด์เหนือนั้นเสมอกับทางสวิตเซอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และนี่ครับคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมาถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีขอบคุณครับ